ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม Meet the Youth Cyber Guardians Thailand 2025 ที่นี่ไม่ใช่แค่เวทีแห่งการเรียนรู้ด้านความมั่นคงของไซเบอร์ แต่ยังเปิดโอกาสให้เยาวชนไทย ได้แลกเปลี่ยนความรู้และแชร์ไอเดียกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ ในวันนี้มีผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานในพิธี โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นเวทีเชื่อมโยงระหว่างกองทัพไทยกับเยาวชนไทย ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ปลูกฝังจิตสำนึกในการมีส่วนร่วม ปกป้องประเทศในมิติไซเบอร์
นะครับ เรื่องไซเบอร์นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วเราเตรียมตัวในการตั้งรับมานานนะครับ เราเรียกว่าศูนย์รักษาความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ ซึ่งมีในทุกเหล่าทัพอันนี้รวมถึงตำรวจด้วยหลักๆศูนย์รักษาความปลอดภัยด้านไซเบอร์หรือ Cyber Security Center เนี่ยมันจะปกป้องคุ้มครองข้อมูลในผบนะครับ
ค่ะในวันนี้นะคะพวกเราก็เป็นตัวแทนจากวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศก็อยากจะนำความรู้ที่ได้เกี่ยวกับทางด้านไซเบอร์มาพัฒนาเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขค่ะเพราะว่าพวกเราเป็นพยาบาลก็อยากจะนำความรู้เนี่ยมาช่วยในการเก็บรักษาข้อมูลของผู้ป่วยแล้วก็การรักษาค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งครับ ก็วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับ Cyber Security ครับ เป็นการ meeting ระหว่างตัวระดับแฮกเกอร์ของระดับชาติครับ กับนักศึกษาระดับทั้งมัธยมและมหาวิทยาลัยครับ ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ มากมายครับ ตั้งแต่การที่พี่เขาเริ่มจากการฝึกแฮกเกอร์ธรรมดาจาก CTF ก็คือ Capture the Flag จนไปถึงระดับชาติก็คือแฮกเพื่อช่วยชาติจริงๆครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ แล้วก็สนุกมากครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อพัฒนาทักษะให้กับเยาวชนไทยปรับความรู้ความเข้าใจด้านไซเบอร์ค่ะ